นี่ครับจากตำบลหน้าสตนใช่ไหมครับ นี่ครับมาร่วมเดินขบวนกีฬาหัวไทรเกมประจำปีสองห้าหกแปดนี่ครับสวยงามมากครับโอเค นี่ครับเป็นขบวนท้ายๆแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้จากตำบลอะไรครับ หน้าสตนนะครับสวยงาม นี่ครับจากตำบลหน้าสตน อ่าครับ อันนี้ก็อสมบ้านหน้าทวดนะครับสวยงามมาก อ่านี่ครับ อ่านี่ครับ อ่านี่ครับสวยงามครับ นี่ครับ อ่านี่ครับถ่ายวิดีโอนะครับอ่าสบายสบาย อ่านี่ขบวนสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับขบวนสุดท้าย อ่าโอเคเรียบร้อยครับ